ขอต่ออีกได้ปะ
ได้เลยคนเนี้ยสายป๊อป
ดูดิหน้าหวานหน้าแบบหยาดเยิ้มปะ
ผมว่าคุณชอบมากแน่ๆเลย รายการนี้จะสนองนี้ทุกๆคนเองครับ เพราะมันเป็นเรื่องที่คนหมู่มากอิน
ใช่อ้าวใครไม่กรีดบ้างคะนักร้องใครไม่กรีดบ้างคะคนที่กล้ามสวย
ครับ จริง
มาคนที่3เลยดีกว่า
ครับผม
สำหรับคนนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นนักร้องนะคะที่หน้าตาดีมีการศึกษาฐานะมั่นคงรวมไปถึงเสียงนุ่มและก็กล้ามแน่นด้วย
ฉลาดมากด้วยคนเนี้ย
คุณรู้หรือยังว่าเป็นใคร
ผมรู้เลยอ่ะ
เขาคือ
บี้เดอะสตาร์
บ้าเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
โอเค คนนี้คือคุณณัฐ ศักดาทรเองครับ
ใช่แล้วพี่นัทนะคะถือได้ว่าเป็นขาประจำอีกคนหนึ่งนะคะที่มา GMM Fitness บ่อยมาก
มากจริงๆ
แต่ว่ามากขนาดไหนถามเขาเลยดีกว่าไหม
ได้ครับ
เขาอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะพี่นัท
สวัสดีครับคุณนัท
สวัสดีครับ
พี่นัทค่ะ หลายคนเนี่ยสงสัยค่ะพี่นัท
ครับ
ปกติแล้วเนี่ยนะคะเราจะเห็นศิลปินที่กล้ามสวยเนี่ยนะคะก็จะเป็นแนวร็อกแนวแดนแต่ว่าแนวแบบเสียงดีแบบพี่เนี่ยทำไมกล้ามถึงได้สวยขนาดนี้คะ
อ่า
โอ้โห <laughs> ขอบคุณก่อนอื่นขอบคุณนะครับที่ชม เมื่อกี้ได้ยินว่าอะไรนะ เสียงนุ่มกล้ามแน่นโอ้โหสโลแกนใหม่ได้เลยเนี่ย <laughs> ก็จริงๆแล้วเป็นคนชอบออกกำลังกายอะครับ ตั้งแต่สมัยอยู่อเมริกาครับ
ค่ะ อือหือ
จำได้ว่า inspiration แรกๆแรงบันดาลใจเนี่ยคือการที่เห็นหนังสือ Men's Health
อืม
อ๋อ
แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเท่จังเลยอะไรเงี้ยแล้ว บวกกับช่วงที่อยู่อเมริกาครับไปชอบใครก็จะอกหักตลอด
ค่ะ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยตอนแรกเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊หรือว่าเราควรจะเล่นให้ร่างกายเรามันดูดีขึ้นเผื่อเราจะมีแบบเปอร์เซ็นต์ในการแบบสมหวังในความรักมากขึ้นอะไรอย่างงี้
คือมันมีเรื่องราวไงใช่ไหมคะพี่นัทค่ะ
มันมีที่มาใช่
แต่ว่าพี่นัทเห็นเมื่อกี้พี่นัทบอกว่าพี่นัทได้ inspiration เกิดขึ้นจากการที่ดูหนังสือ Men Health
อ่า
และพี่นัทเองก็เป็นคนหนึ่งที่เคยลงหนังสือ
ใช่ครับ
Men Health มาแล้วด้วย
ถูกคือมันเป็นหนึ่งความฝันเลยอะตอนนั้นอะที่แบบอยากจะได้ขึ้นปก Men's Health สักครั้งในชีวิตแล้วก็เมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วมั้งครับ
ค่ะ
ก็ได้ขึ้นปกจริงๆอะไรเงี้ยตอนนั้นแบบ happy มากดีใจมาก
จริงหรือเปล่าตอนที่เรารู้ว่าเราจะต้องไปถ่ายเนี่ยเรามีการฟิตกล้ามเพิ่มไหมคะ
มากครับก็คือเขาจะแจ้งประมาณสัก3
มาก
เดือนล่วงหน้าครับ
อือหือ
แล้วก็ช่วงนั้นก็คือเข้า fitness ประมาณอาทิตย์ละแบบ3-4 ครั้งแล้วก็กินไข่ต้มแบบเช้าแล้ว4 ฟองอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
ช่วงเย็นก็กินแต่โปรตีนเลยไม่กินคาร์โบไฮเดรตเลยคือจริงจังมากอ่ะ
โหดมากอ่ะ
พี่นัทคะคือน้องหนูอะค่ะว่านเขาอยากมีกล้ามสวยๆเหมือนพี่อะค่ะ ยังไงได้บ้างคะพี่พอจะช่วย
<laughs>
ยากมากผมว่ายากมากอยู่
แนะนำน้องหนูได้ไหมคะ
มันต้องเริ่มไป fitness เลยอ่ะ
ครับ
แล้วก็คือเหมือนต้องไม่ขี้เกียจอะครับถ้าอยากจะดู
ครับ
คือมีกล้ามที่มันเห็นชัดอะไรเงี้ยเราคือเราต้องมีวินัยพอสมควรอะไรเงี้ยพี่ว่ามัน มันเป็นอะไรที่มันไม่ได้ได้มาง่ายๆอ่ะแต่พอเรามีแล้วมันแสดงให้เห็นว่าเราเป็นคนที่มีวินัยเราดูแลตัวเองดีอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
ครับ
มันต้องจุดเริ่มต้นก่อนใช่ไหมคะในการที่มีวินัยในตัวเองแล้วก็ต้องทำเป็นประจำสม่ำเสมอ
อืม
มากๆครับมากๆอย่างทุกวันนี้นี่ก็คือยังเข้า fitness ประมาณอาทิตย์ละ2-3 ครั้งนะครับ
โอ้
นี่ปีนี้พี่เป็นคนแรกที่เข้าไป <laughs> แทบจะเป็นคนแรกๆเลยมั้งที่เข้าไป train ในGMM Fitness <laughs> ปีนี้
เห็นไหม ค
ภูมิใจมาก
จริงจังจริงจัง
ือ จริงๆพี่นัทหนูไม่อยากจะเมาส์แต่ทีมงานมาแอบเมาส์กับหนู
บอกว่าไปทีไรเจอพี่นัท
เอาเหรอ
เออ
อัดกล้ามอยู่อะ
ไม่เขาบอกว่าเขาไปเก็บ VTR นะแบบเกี่ยวกับเรื่องของ fitness เนี่ยเขายังเจอพี่นัทเลย
อ๋อใช่ใช่ใช่เห็นอยู่
เออ เขาบอกจริงๆนะพี่เจอพี่นัทเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบเล่นกล้ามจริงๆอย่างนี้เนี่ยชอบเล่นถึงขนาดเสพติดไหมคะ
ไม่ถึงกับเสพติดครับมันมีวันที่ขี้เกียจเหมือนกันนะแต่พอเริ่มขี้เกียจปุ๊บเราจะเป็นคนแบบหน่อยง่ายพอแบบดูก้มลงดูท้องตัวเองแล้วพอเห็นว่าเอ้ยไขมันมันเพิ่มขึ้นเว้ยอะไรเงี้ยก็จะไปละเริ่มควบคุมอาหารแล้วก็ไป
ครับ อ๋อ
fitness บ่อยขึ้นละเพราะเราจะรู้สึกว่าอุตส่าห์ทำมาขนาดนี้มันเสียดายอ่ะถ้าจะอยู่ดีๆจะกลับมาอ้วนมาอะไรประเภทอะไรเงี้ยครับ
จริง
จริงผมต้องฟังไว้เยอะๆครับ
คุณต้องฟังไว้เลยนะคุณว่านนะ
พี่นัทครับตอนที่ก่อนเล่นแล้วก็หลังเล่นเนี่ยจะรู้สึกถึงความแตกต่างของสุขภาพที่ดีขึ้นจริงๆหรือเปล่าครับ
อืม
รู้สึกนะครับรู้สึกเพราะว่าพอเรามี พอเรามีหุ่นที่มันดูดีขึ้นเนี่ยครับฟิตขึ้นเนี่ยมันช่วยเพิ่มความมั่นใจนะแล้วก็บุคลิกภาพเราก็ดีขึ้นแล้วมันก็ อย่างคนในฐานะคนที่ทำงานในวงการมันก็ทำให้เรามีโอกาสเพิ่มขึ้นในบางอย่างอะไรเงี้ยครับเช่นอย่างที่ผ่านมาก็คือมีถ่ายนิตยสารมีอะไรเงี้ยเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยครับอืม
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการดูแลรูปร่างตัวเองนะคะแล้วก็เสริมสร้างความมั่นใจและทำให้สุขภาพดีด้วย
อ่า
ใช่ครับใช่ครับ
พูดถึงเรื่อง
สุขภาพดีแน่นอนแล้วก็
ใช่
คืออันนี้แล้วมันไม่ใช่ต้องเข้า fitness อย่างเดียวครับมันก็เล่นกีฬาก็ได้นะอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอย่างช่วงหลังๆพี่ก็จะแบบชอบไปวิ่งไปอะไรมากขึ้นอะไรเงี้ยครับอืม
อ่า
ก็คือทำทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการออกกำลังกายใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ครับ
อ่าถือว่า
อืม
ถามเรื่องการออกกำลังกายแล้วถามเรื่องผลงานบ้างดีกว่าตอนนี้มีอะไรมาฝากแฟนๆบ้างไหมคะพี่นัท
เยี่ยม ครับ
ตอนนี้อยู่ในช่วงเก็บตัว
เก็บตัว
<laughs> ไม่ค่อยได้ออกสื่อเท่าไหร่ครับเพราะว่าช่วงนี้กำลังทำเพลงชุดใหม่อยู่ครับก็อย่างที่หลายๆคนรู้กันแล้วก็ย้ายมาอยู่ตึกเดียวกันแล้วมาอยู่บ้านใหม่นะครับก็ตอนนี้อยู่สังกัดมิวสิครีมใน
ครับ
GMM เนี่ยแหละแล้วก็กำลังทำเพลงอยู่ครับก็น่าจะประมาณ ไม่เกินมีนามั้งคงได้ฟังกันซิงเกิลแรกจากอัลบั้มชุดใหม่ครับ
โอเค
ดีเลยค่ะเราจะรอนะคะให้พี่นัทเนี่ยมาเปิดเพลงที่รายการของเราด้วยแล้วก็ Bang Channel
ต้อง
โอ้ฝากไว้ล่วงหน้าเลยครับฝากไว้
ของเราด้วยนะคะ
ยินดี
<laughs> ให้ช่วย
ได้
มากครับ
กันดันนิดนึง
เลยค่ะ
พี่
และเดี๋ยวหนูจะจับน้องหนูค่ะพี่นัทไปเจอกับพี่ที่ GMM fitness
เดี๋ยวไว้เจอกันที่ fitness ครับพี่
ได้เลยครับ <laughs> มาประชันกันเฮ้ยมาต่อยมวยด้วยกันก็ได้นะสนุกดี
ได้เลยค่ะ โอ้ ได้พี่หนูจะไปขอหนูอยากมีกล้ามบ้างเหมือนกันผู้หญิงก็มีกล้ามได้ใช่ไหมคะ
ผู้หญิงมีนิดๆพี่ว่ามันก็เป็นเสน่ห์ดีนะครับมันดูฟิตดีเหมือนพวกอะไรนะนักร้องฝรั่งอ่ะบริทนีย์สเปียร์อะไรเงี้ยก็จะมีกล้ามนิดๆอะไรเงี้ย
กำลังโอเค อ่า
ย่าตอนนี้หนูมีแค่กล้ามปูค่ะเดี๋ยวหนูจะไปฝึกกล้ามเหมือน
อืม
โอเค
พี่ <laughs> ขอบคุณนะคะพี่นัทค่ะและเดี๋ยว
ครับผม
ขอบคุณมากๆครับ
เจอกันนะคะ
ขอบคุณพี่นัทครับ
ครับผมสวัสดีครับ
นี่ ผ่าน ไปแล้วนะคะสำหรับคนที่ 3 ของเรา3 แคนดิเดตนะคะที่มาร่วมกันในวันนี้นะคะในหัวข้อที่มีชื่อว่า
ถูกต้อง นักร้องนักกล้ามเองนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมีอีก2คน
ยังมีอีกไหม ใช่แล้วเรามาดูกันนะคะว่าอีก2คนจะเป็นใครแต่ตอนนี้ได้รู้กันแล้วอย่าลืมเข้าไปในแฟนเพจของเรานะคะแล้วก็ไปร่วมโหวตได้เลยเพราะว่าเราจะนับคะแนนเสียงตั้งแต่ตอนนี้จนถึงการเข้ารายการในวันพรุ่งนี้ก่อนเข้ารายการปุ๊บสรุปและเดี๋ยวเราจะบอกคุณในวันพรุ่งนี้ว่าใครได้เป็นผู้ชนะเลิศในหัวข้อนี้นั่นเองค่ะ
ครับผม ถูกต้องครับ ถูกต้องครับแต่เราขอไปดูก่อนดีกว่าว่าแคนดิเดตของเรา5คนนี้มีใครกันบ้างใช่ไหมครับมีโพลใช่ไหมครับเชิญครับ
อ่ะดูเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะคุณว่านคะเรารู้ครบ5คน5แคนดิเดตของเราแล้วนะคะแต่เรายังไม่ได้บอกเลยว่าวิธีการที่เราจะร่วมโหวตกันทำอย่างไร
ครับผม ต้องครับโหวตในแฟนเพจของ Bang Channel นะครับเริ่มจากคลิกไลค์แฟนเพจของ Bang Channel ครับคุณจะสามารถมี การร่วมสนุกกับแฟนเพจของเราได้เองนะครับโดยที่คอมเมนต์ใต้ภาพนั่นเองครับกับภาพประเด็นของการโหวต
ใช่แล้ว
Pepsi Poll Me Please เองครับโดยแจ้งรหัสไว้นั่นเองครับ
ใช่ถ้าสมมุติว่าคุณนะคะอยากเชียร์พี่ตูนบอดี้สแลมนะคะก็พิมพ์เลยค่ะ PS เว้นวรรค1ถ้าอยากเชียร์พี่เจ๋งนะคะก็
ใช่
PS เว้นวรรค2ถ้าอยากเชียร์พี่แบงค์แคสนะคะก็ PS เว้นวรรค3ส่วนพี่ณัฐ ศักดาทรก็จะเป็น PS เว้นวรรค4และพี่ฮั่นของเรานะคะก็เป็น PS เว้นวรรค5นั่นเองตามแคนดิเดตที่เราเห็นทั้งหมดนะคะ5คน5รายชื่อหลังจากนั้นค่ะพรุ่งนี้ก่อนรายการเราเริ่มเราจะมีการรวบรวมคะแนนว่าใครได้รับคอมเมนต์เยอะที่สุดเราย้ำนะคะว่าต้องเป็นคอมเมนต์ไม่ใช่การกดไลค์ภาพนะ
ครับผม ถูกต้องนะครับ
ต้องเป็นคอมเมนต์เท่านั้นนะคะและเราก็จะเอามาประกาศพรุ่งนี้ค่ะว่านักร้องนักกล้ามที่วัยรุ่นทั่วประเทศไทยของเรานะคะเขามั่นใจในกล้ามของใครได้รู้กันพรุ่งนี้
ถูกต้องนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้อยากรู้มากเลยผมอยากรู้จริงๆว่าใครจะได้อันดับหนึ่ง
เดี๋ยว จบรายการปุ๊บฉันจะรีบไปโหวต
จะเรียกไปโหวตพี่โหวตใคร
ทุกคน
PS 1 PS แพ้ เต็มเลย
เอ้าทำไมอ่ะก็แต่ละคนเขากล้ามสวยกันทั้งนั้นนะคุณ
ถูกต้องนะครับ
อ่ะได้